เวลาที่พี่อ้อมีผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นฝรั่งหรือว่าเป็น ละมุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อ้อก็จะเอามาวางไว้แบบนี้นะ เรามาดูร่องรอยซิว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้พี่อ้อก็เอามาวางไว้ให้น้องกระรอกเขากินนะคะ เพราะว่าแถวหลังบ้านพี่อ้อเนี่ยก็จะมีกระรอกค่ะ มีกระรอกหลายตัวเลยนะ มาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะคะ อันนี้ก็มีร่องรอยของการกินไปแล้วนะคะ เพิ่งเอามาวางไว้เมื่อวานค่ะ พี่อ้อมีกล้วยสุกอยู่1หวีนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ให้เขากินนะ แบบนี้เลยค่ะ ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะ เขาไม่ค่อยเชื่องนะ ถ้าเผื่อเราเข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เขาก็จะวิ่งหนีนะคะ ไม่ค่อยเชื่องค่ะ <laughs> ก็เลยต้องเอาผลไม้มาวางไว้แบบนี้นะคะ บางทีนะเราเห็นเขาวิ่งอยู่นะ แล้วเราก็เข้ามาใกล้ๆอย่างเงี้ย เขาก็จะตกใจค่ะ แล้วก็จะวิ่งหนีนะคะ จะไต่บนหลังคาแบบนี้นะคะ จะไต่แบบนี้ค่ะ ไต่ไปไต่มาไต่เล่นนะคะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้ก็บริเวณที่พี่อ้อปลูกต้นไม้เอาไว้นะคะ เนี่ยเขาก็จะไต่อยู่บนหลังคาแบบนี้นะคะ เนี่ยไต่แบบเนี้ยทุกวันเลยค่ะ ก็จะเห็นเขาวิ่งอยู่บริเวณนี้นะคะ เวลามีผลไม้มีผักมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่อ้อก็เอามาวางไว้บริเวณนี้นะ ก็เอาไว้ให้เขากินนะคะ เพราะว่าเขามีอยู่หลายตัวค่ะ เท่าที่เห็นเนี่ยมีประมาณ 3-4 ตัวนะ ก็อย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ไม่ได้เลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงนะคะ เพราะว่าเราก็เอ็นดูเขาเนาะ น่ารักดีค่ะ มีหางเป็นพวงเลย วันนี้ก็เลยยังไม่เจอค่ะ ยังไม่เจอเจ้าตัวนะคะ ก็เจอแค่ร่องรอยที่เขากินเอาไว้นะ <laughs>